ดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูครูจะสอนภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือวรรณคดีลำนำมาแล้วใช่ไหมคะ ก็เปิดไปที่บทที่สามนะคะ รื่นรสสักวาค่ะ พร้อมที่จะอ่านไหมคะ วันนี้เด็กๆต้องอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ ค่ะ พร้อมแล้วอ่านค่ะ ชี้ไปด้วยนะคะ บทที่สามรื่นรสสักวา มาทางนี้เลยค่ะ รื่นรสสักวา แสนอ่อนหวาน กลอนขับขาน สนอล้ำ เกินคำไข ดังถ้อยคำไพเราะหู ชื่นชูใจ รู้จักใช้ วาจาดี มีคนชม บทที่สามเรื่องอะไรคะเด็กๆ รื่นรสสักวาค่ะ เป็นอย่างไรคะ รื่นรสสักวาเรามาอ่านกันก่อนนะคะ เนื้อหา เปิดไปเด็กๆจะเห็นภาพนะคะ เห็นมีผู้ชายกำลังอ่ากำลังทำเครื่องจักสานอยู่ใช่ไหมคะ ตรงสถานที่นี้เด็กๆเดาว่าเป็นอะไรค่ะตลาดมาอ่านตามเลยนะคะ ชี้ไปด้วยค่ะ บ้านของลุงตลับ อยู่ท้ายตลาด มีลำคลองเล็กๆไหลผ่าน ลุงตลับเคยพูดกับเด็กๆ อย่างติดตลกว่า เดิมทีลุงอยู่ตลิ่งชัน ที่เรียกตลิ่งชัน เพราะลำคลอง ที่นั่นมีตลิ่งสูงชัน วันหนึ่งลุงตลับ ตกจากตลิ่ง ลงไปในคลอง ถูกจระเข้ตัวหนึ่ง ไล่จนต้องหนีเตลิดมาอยู่ที่นี่ ทุกวันนี้ก็ยังเข็ดขยาดอยู่ไม่หาย ต่อไปอีกหน้าหนึ่งค่ะ ลุงตลับสานตะกร้าและกระบุง ขายให้พ่อค้าในตลาด เด็กๆชอบลุงตลับ เพราะเป็นคนตลก ลุงตลับยังร้องเพลงได้ไพเราะน่าฟัง เพลงที่ร้องก็ชวนตลก และเป็นเพลงแปลกๆที่เด็กๆไม่เคยได้ยินมาก่อน ลุงตลับบอกว่าชอบร้องเพลงลำตัด เพลงฉ่อย เพลงอีแซว บางทีลุงตลับก็ร้องสักวาให้เด็กๆฟัง ลุงจะร้องสักวาเพราะเพราะ ให้ฟังเอาไหม ลุงตลับพูด สักวานี่เป็นอย่างไรหรือครับ ลุง เด็กชายอีกคนสงสัย ผมไม่เคย รู้จักมาก่อน งั้นหนูก็ลองฟังดู ลุงจะร้องให้ฟังเดี๋ยวนี้แหละ พูดจบ ลุงตลับก็ขยับ ตัวตรง แล้วเริ่มร้องสักวาให้เด็กๆฟัง ค่ะวันนี้อ่านตรงนี้แค่นี้พอก่อนนะคะเรามาดูกันแสดงว่าลุงคนนี้ชื่อว่าลุงอะไรคะลุงตลับนะคะตอนนี้บ้านของแกอยู่ที่ท้ายตลาด จะมีลำคลองเล็กๆด้วยนะคะไหลผ่าน ลุงตลับชอบคุยกับเด็กๆและก็พูดติดตลกว่าแต่ก่อนนั้นนะเดิมทีลุงเนี่ยเดิมทีก็คือเมื่อก่อนลุงอยู่ที่ตลิ่งชันนะคะที่เรียกว่าตลิ่งชันเพราะอะไรคะเพราะว่าลำคลองที่นั่นมีตลิ่งสูงชันคำว่าตลิ่งก็คือเหมือนกับเนินนะคะเนินขึ้นไปนะคะติดกับเนินขึ้นไปสูงๆแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นลำคลองค่ะเวลาเราจะนั่งเราก็จะนั่งริมตลิ่งอย่างเช่นไปลอยกระทงอย่างเงี้ยมันก็จะมีแม่น้ำแล้วก็มีที่เราให้นั่งลงไปนะคะตรงนั้นนะคะที่ติดกับ คลองเราก็จะเรียกว่าเป็นตลิ่งนะคะฉะนั้นลุงก็บอกว่าเอ่อคุณครูอยู่ตลิ่งเอ้ย ขอโทษค่ะลุงอยู่ที่ตลิ่งชันก็เพราะว่ามีตลิ่งสูงชันนะคะแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยลุงตลับเนี่ยก็ได้ตกจากตลิ่งชันลงไปในคลองปรากฏว่าในคลองก็มีจระเข้ค่ะก็ไล่ไล่จะไล่งับลุงตลับนะคะลุงตลับเลยต้องหนีเตลิดไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วที่นี่ก็เลยมาอยู่ที่ตรงนี้ที่ท้ายตลาดที่นี่นะคะทุกวันนี้ก็ยังกลัว จระเข้อยู่เลยเข็ดขยาดก็คือกลัวอยู่นะคะต่อมา ลุงตลับก็ สานตะกร้าค่ะนี่คือตะกร้านะคะแล้วก็กระบุงตะกร้าก็คือมันจะหิ้วได้เอาไว้ใส่ผลไม้ก็ได้กระบุงมันก็จะใหญ่นะคะมีขนาดใหญ่เก็บข้าวเก็บข้าวสารหรือเก็บพวกเมล็ดถั่วงานะคะได้หรือใส่เสื้อผ้าก็ได้ฉะนั้นก็สานขายให้ใครเอาไปขายให้พ่อค้าในตลาดเด็กๆก็ชอบลุงตลับเพราะว่าลุงตลับเป็นคนนิสัยยังไงคะนิสัยตลกค่ะลุงตลับยังทำอะไรได้อีกนอกจากเป็น คนตลกแล้วยังสามารถที่จะร้องเพลงได้ไพเราะนะคะส่วนใหญ่เพลงที่ ร้องให้เด็กๆฟังก็จะเป็นเพลงตลกตลกเด็กๆก็ชอบฟังค่ะ และก็เป็นเพลงที่แปลกๆที่เด็กๆไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วย อย่างเช่นเพลงอะไรคะที่ลุงตลับชอบร้องคือพวกเพลงลำตัดเพลงฉ่อยและเพลงอีแซวนะคะ ทั้งสามชนิดนี้ก็เป็นเพลงพื้นบ้านนะคะ คนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะอย่างเช่นคนจังหวัดสุพรรณเนี่ยเขาจะร้องเพลงพวกนี้เก่งเพลงลำตัดเพลงฉ่อยเพลงอีแซวคุณครูก็ไม่สามารถจะร้องได้เพราะคุณครูร้องไม่เป็นนะคะเอ่อแต่ว่าเราจะหาฟังได้ไหมได้คุณครูก็หาฟังตาม YouTube ตามอ่าเปิดเปิดอะไร เอ่อที่ Google หาว่าเป็นอย่างไรเด็กๆก็สามารถค้นหาได้นะคะว่าเป็นยังไงเพลงลำตัดเพลงฉ่อยเพลงอีแซวนะคะ ต่อมา นอกจากลุงตลับจะร้องเอ่อเพลงสามแบบนี้ได้แล้วลุงก็สามารถจะร้องเพลงสักวาได้ด้วยจะร้องทำนองสักวาได้ด้วยนะคะ ลุงก็บอกว่าลุงจะร้องสักวาให้ฟังเอาไหม เด็กคนหนึ่งก็ถามว่า เพลงสักวาเป็นอย่างไรเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนลุงก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวลุงจะร้องให้ฟังนะก็ตั้งใจฟังคุณ ลุงตลับก็จะตั้งท่าที่จะร้องให้ฟังนะคะและเราก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆใน หลักภาษาไทยเล่มสี่นะคะนี่ค่ะ นะคะ เปิดไปที่หน้า สามสิบหกค่ะ สามสิบหกนะคะ หน้าสามสิบหกเด็กๆทำกันหรือยังคะถ้าใครทำแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าใครยังไม่ทำเขียนวันพุธที่ยี่สิบสี่เดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องตัวสะกดแม่อะไรคะเนี่ยแม่กกแม่กกคือตัวสะกดที่มีกอไก่สะกดใช่ไหมคะเนี่ยแล้วก็มีลูกอีกสาม อีกสามสามอะไรสามตัวที่ออกเสียงเหมือนกับกอไก่สะกดก็คือขอไข่คอควายคอระฆังนะคะที่เป็นตัวสะกดออกเสียงเหมือนแม่กกอย่างเช่นคำว่าเปลือกเห็นไหมคะลงด้วยกอไก่เลข เขียนด้วยขอไข่แต่ออกเสียงเป็นกอไก่นะคะ ภาค เมฆคำว่าเมฆคือคอระฆังสะกดและคอระฆังสะกดนี่มีคำเดียวก็คือคำว่าเมฆเวลาเราเขียนคำว่าเมฆเนี่ยก็คือคอระฆัง คำอะไรที่เขียนด้วยตัวคอระฆังก็คือคำว่าเมฆฉะนั้นเราจะเห็นในระดับของเราเนี่ยในปสองเนี่ยจะเห็นคำว่าเมฆที่สะกดด้วยคอระฆังนะคะ ต่อมาเราดูแบบฝึกหัดให้ระบายสีคำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กกด้วยสีอ่อนๆระบายสีนะคะ คำแม่กกอย่างเช่นคำแรกปลูกเป็นตัวกอไก่สะกดใช่ไหมคะใช่ไม่ใช่ใช่อ่าก็ขีดไว้ก่อนอย่าเพิ่งระบายเลขเป็นแม่กกไหมคะเป็นออกเสียงแม่กกอิดนะคะ อิดไม่ใช่ใช่ไหมคะอ่าไม่ใช่ตัวลูกด้วยมันมีแค่สามตัวนี้เองที่เป็นแม่กกอันนี้ไม่ใช่เว้นไว้เชือกใช่ไหมคะ กอไก่อ่ะใช่ ต่อไปเมฆอ๋อใช่เลยต่อไปแกล้งตัวอะไรสะกดคะงองูไม่ใช่ก็เว้นไว้ ต่อไปอะไรคะเหงื่อใช่ไหมคะ ไม่ใช่หลีกใช่ไหมคะใช่ พักใช่ไหมคะใช่นี่ เดี๋ยวเด็กๆระบายสีนะคะต่อมาที่ข้อสองเขียนคำที่มีตัวสะกดในมาตรากกและระบายสีให้สวยงามอันนี้คืออะไรคะเป็นพริกใช่ไหมคะชิ ชี้ฟ้าฉะนั้นเราก็ต้องเติมคำว่าพริกพริกสะกดยังไงคะ พอรออีพริกกอพริกเด็กๆก็เขียนพอพาน รอเรือสระอีกอไก่เห็นไหมคะพริก ต่อไปอะไรน้ำคะก็ต้องเป็นเหยือกน้ำอ่ะสะกดหอยอเอือเหยือกอเหยือกออกเสียงสระเอือเขียนสระเอก่อนแล้วก็หอหีบนะคะ หอนำยอนะคะเป็นอักษรนามแล้วก็สระอือ เออืออเป็นเอือแล้วก็ตัวสะกดกอไก่ค่ะเหยือกน้ำ ต่อมาค่ะ สุอะไรคะนี่สุนัขใช่ไหมคะที่แปลว่าหมาค่ะแต่เราพูดคำสุภาพก็ต้องเรียกว่าสุนัขนะคะสะกดนักค่ะนออะนะขอนักนะคะเราไม่ใช้กอไก่นะคะเราใช้ตัวขอไข่เป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไป อะไรไทยคะเนี่ย เลขไทยอ่ะสะกดเลขรอเอเลก็ขอเลขนะคะอ่า เขียนเลยค่ะรอเอเลขอเลขต่อไปอันนี้เหมือนอ่าเคยเห็นไหมคะเขาเรียกว่าอะไรคะพญาอะไรคะพญานาคนะคะอ่า นออานาคอนาคก็เขียนนอหนูสระอาแล้วก็ใช้คอควายเป็นตัวสะกดนะคะพญานาค ก้อนอะไรคะก้อนเมฆก็สะกดมอเอเมคอเมฆก็เขียนมอม้าคอระฆังค่ะ เด็กๆเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆก็ต้องระบายสีให้สวยงามส่วนหน้านี้เด็กๆก็ต้องระบายสีคำที่ตัวสะกดด้วยแม่กกนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็วันนี้ก็ขอฝากงานไว้แค่ตรงนี้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ